สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
อาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามเราได้ที่ช่องทีวีช่องนี้นะครับชมรมคนรักโหราศาสตร์นะครับกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดเวลากดกระดิ่งมันจะขึ้น3ช่องและ3คำนะครับเพื่ออะไรเพื่อข่าวสารคุณจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันให้เยอะๆนะครับต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องทางการติดต่ออาจารย์พงศกรมี3ช่องทางดังนี้นะครับ1ที่ Facebook อาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิต2นะช่องทางที่2คือ LINE ที่ ID Line @pp2456 นะครับเข้ามาเสร็จทักทายอาจารย์มาด้วยนะครับหรือส่งติ๊กเกอร์มาไม่งั้นอาจารย์ก็จะไม่รับทราบนะครับ ช่องทางที่3คือเบอร์มือถือ 0926268924 นะครับ ครับของขออาจารย์ก้อยครับเชิญครับ
ค่ะ ของอาจารย์ก้อยนะคะ เฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็เพจอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ ID Line AJK 3615
ครับ
เบอร์โทร 0922411928 ค่ะ
เหตุที่ต้องมีหลายช่องทางเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่ามีลูกค้าเขาบอกว่า แอดมาทางเดียวบางทีไลน์หลุด
ค่ะ
คือเนื่องจากไปกดผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนที่ชมอ่ะก็มีทั้งคนที่เก่งมือถือทั้งไม่เก่งทั้งแอปพลิเคชันไม่เก่งก็เยอะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องแอดไว้ทุกช่องทางทั้ง
ค่ะ
YouTube ทั้งเบอร์มือถือทั้ง Line ID ทั้ง Facebook Facebook อาจารย์ก็อาจารย์พงศกรก็กดติดตามไว้เพราะว่า เวลาเราสรุปตัวเลขกันในแต่ละเทปเนี่ยจะสรุปตัวเลขให้เป็นลงไว้ใน Facebook ด้วย
อาจารย์ก้อยนะคะ จะมาดูดวงให้คนทั้ง 12 ราศีค่ะ ศาสตร์ของคนราศีเมษนะคะ เขาบอกเลยว่าคนราศีเมษช่วงระหว่างนี้หงุดหงิดค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ให้ควบคุมอารมณ์ของคุณให้ดีๆนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน มันเป็นโอกาสดีๆ จังหวะทองของคนราศีเมษนะคะ งานจะปังนะคะ ถ้าคนที่ค้าขายอยู่จะดีมากเลย การเงินเนี่ยสำหรับคนราศีเมษ การเงินเนี่ยยังเป็นลักษณะอยู่ระดับกลางนะคะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แต่ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะคะ ความรักเป็นยังไง ความรักดีค่ะสำหรับคนราศีเมษนะคะ ร้อนทั้งคู่ค่ะ <laughs> ความรักดีร้อนทั้งคู่นะคะ สุขภาพของคนราศีเมษให้ระวังเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับ ช่วงช่องท้อง อวัยวะสืบพันธุ์ ทั้งหญิงและชายค่ะ เหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ โชคลาภของคนราศีเมษ
มีไหม
คนราศีเมษไม่มีโชคลาภอ่ะ มันช้า มันเอื่อยกว่ามันจะมาโชคลาภมันไม่ค่อยเห็น แต่เห็นได้จากงานนะ
ทำยังไงดี คือโชคลาภได้จากงานเสี่ยงโชคเราไม่ค่อยเห็น
นะคะ ค่ะ เลขนำโชคค่ะอาจารย์
เลขนำโชคของคนราศีเมษได้แก่39 56ราศีต่อไปเป็นราศีพฤษภนะครับ ดวงเป็นไงครับราศีพฤษภครับจันก้อย
ค่ะ คนราศีพฤษภนะคะ ช่วงระหว่างนี้เขาเรียกว่า สนุกสนานบางคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบรักหรือกำลัง in love ตัวคุณเป็นคนขยันทำมาหากินช่วงระหว่างนี้ เงินมาก็ได้หมดละค่ะ ตอนนี้คนราศีพฤษภเนี่ยต้องขยันหน่อยนะคะ การงานก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ การเงินเนี่ยได้จากความสามารถของคุณเองเลย ช่วงนี้ขยันมากตังก็ได้เยอะหน่อยรู้สึกมันเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ มีคนช่วยเหลือ คนเอื้อเฟื้ออยู่ มันไปได้ มันเป็นจังหวะช่องทางดีๆนะคะ เกี่ยวข้องกับความรัก ความรักไม่ค่อยดีเหมือนงานและเงินเลย ต้องบอกก่อน บางคนอยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยได้คุยกัน อย่างนี้ก็ยังถือว่าแก้ดวงกันไปเนาะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่หนักหนาสาหัสอะไรเลยนะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบช่องท้องแล้วก็ลมในตัวลมในกาย ระวังโรคร้าย บางคนที่มีเกณฑ์อยู่แล้วไปตรวจดูบ้างก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะ โชคลาภมีโชคลาภนะคะ เด่นชัดมาจากเพศหญิงค่ะ
ครับโอเค
ค่ะเลขนำโชคค่ะอาจารย์
ได้แก่เลข11นะครับ72 22ครับ โชคลาภคนราศีพฤษภนะครับ11 72 22ครับ
ค่ะ
โชคลาภจากเพศหญิงซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ซื้อกับผู้หญิงเนาะราศีต่อไปเป็นราศีมิถุนหรือเมถุน
ใช่ ค่ะ ราศีมิถุนนะคะ เขาบอกว่าช่วงวันนี้ต้องทำใจร่มๆเข้าไว้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความสำคัญต่อทุกๆคน ขอความช่วยเหลืออะไรก็ได้หมดนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน งานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราช่วงระหว่างนี้เหมือนกับเราต้องไปบริการต้องไปจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องงานให้คนนั้นคนนี้เอาอกเอาใจคนนั้นคนนี้ตลอดเวลา การเงินเนี่ยเขาเรียกว่าใช้จ่ายให้เบานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ความรักเป็นยังไงความรักดีนะคะแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงความใจร้อนนะคะ แล้วก็สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับ กระดูกข้อต่อเอ็นกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อรวมถึงเนื้อเยื่อด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้บอกเรื่องสุขภาพไปแล้วเนาะ
ครับโชคลาภครับอาจารย์ก้อย
ค่ะโชคลาภของราศีนี้ ราศีนี้ไม่มีโชคลาภโชคลาภมาน้อยช้าเหลือเกินนะสองราศีและโชคลาภมาน้อยเลขนำโชคอาจารย์
เลขนำโชคของคนราศีมิถุนนะครับมี85 89 28ราศีกรกฎ
ค่ะคนราศีกรกฎช่วงระหว่างเนี้ยจะทำอะไรก็คิดเยอะคิดนานคิดมากคิดจนประสาทจะแดกนะคะ ขออนุญาต
ประสาทรับประทาน
ประมาณนี้นะคะเพราะว่าอะไรช่วงระหว่างนี้มันมีเรื่องทั้งเครียดทั้งกดดันแต่คุณเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างที่จะเยอะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอะบอกเลยว่าจังหวะมีก็เยอะจังหวะไม่มีมันก็ว่างจริงๆเลยนะคะคือระวังบางคนที่อยากจะย้ายงานอยากออกงานอย่าเพิ่งออกงานนะคะมีเกณฑ์ตกงานได้นะคะ
อืม
การเงินใช้จ่ายเก่งนะ เห็นการเงินเวลาได้มันได้ทีมาเป็นกอบเป็นกำแต่ใช้จ่ายก็เก่งเหมือนกันนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วย เพราะว่างานน่ะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะตกงานประมาณนี้นะคะ ความรักเขาเรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อ่อนไหวค่อนข้างที่จะง่าย บอกซ้ายไปซ้ายบอกขวาไปขวานะคะ
ครับ
สุขภาพของคนราศีอะไรเนี่ยให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ
กรกฎ
ระวังพลัดตกหกล้ม ระวังลื่นหกล้มนะคะ โชคลาภมีไหม โชคลาภมีแต่อาจจะได้จากความเสียหาย
อือหือ
อย่างเช่น ลื่นหกล้มแบบเมื่อกี้ที่บอกไปเคลมประกัน
ครับโอเคถ้าเกิดเป็นอาชีพซ่อมก็ดีใช่ไหม
เลขนำโชค ดีค่ะดี อันนั้นน่ะ
จะดีมากช่วงนี้
ได้จากความเสียหายของคนอื่น คนอื่นเขาเดือดร้อนมาเราจัดการเราช่วยได้
ครับ
นะคะ
เลขนำโชคของราศีกรกฎได้แก่26 38 81ครับต่อไปเป็นราศีสิงห์ครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ ค่ะ ราศีสิงห์นะคะช่วงระหว่างนี้คนราศีสิงห์เป็นยังไง คนราศีสิงห์เขาบอกว่าช่วงระหว่างนี้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนาะ มีความสุขกับการหาเงิน อยากจะหาตังค์
อืม
อยากจะสนุกสนาน อยากจะแต่งตัว อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับว่า เลิฟมากเลยเรื่องงาน ตอนนี้ทำงานเป็นบ้าเป็นหลังเลยสำหรับคนราศีสิงห์นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องงานต้องบอกก่อนว่าให้รู้จักระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนของคุณ แต่คุณก็สามารถควบคุม
อืม
เอาอยู่ แก้ปัญหาได้เกี่ยวกับเรื่องของงาน เรื่องความรักเป็นยังไง ระวังมีปากเสียงกันนะคะสำหรับคนราศีสิงห์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก การเงินดีค่ะปังค่ะเงินเนี่ยที่เห็นเนี่ยหาได้เป็นกอบเป็นกำค่อนข้างที่จะเยอะ ก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แต่จริงๆคนราศีสิงห์เนี่ยช่วงระหว่างนี้รู้สึกว่าขี้เหนียว อยากเก็บตังค์ใช้คือเหมือนจะควักออกยากกว่าเดิมเนาะ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ระบบช่องท้องระบบลมในร่างกาย ลมปั่นป่วนนะคะ มีโชคลาภไหม ราศีสิงห์มีโชคนะ
มีโชคเนี่ย
ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงคุณไปขอพร
อืม
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนที่สวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้ว มีซิกเซนส์ลางสังหรณ์ถ้ามาบอกซื้อเลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าการเงินคุณดี
โอเค
ค่ะ
เลขนำโชคของราศีสิงห์ได้แก่เลข52 42 55นะครับ52 42ต่อไปราศีกันครับอาจารย์ก้อย
ต่อไป ราศีกัน อ้าว รอบที่แล้วราศีกันมีโชคไหม รอบที่แล้วราศีกันให้46นะ
อาจารย์ก้อยจำได้นะไม่ดูโพยกันเนาะ
จำได้ ไม่ดูโพย เราไม่ได้เล่นหวย <laughs> ไม่มีโพย ราศีกันนะคะ ช่วงระหว่างนี้เขาบอกเลยว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ราศีกัน คือช่วงนี้เหมือนกับคนราศีกันเนี่ยอยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใคร คุณก็ถ้าเอาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสบอกก่อนเลยว่า ถ้าคนไหนที่คิดงานใหม่หรือจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ถือว่าดีมากเลยเนาะ งานเนี่ยมีเกณฑ์จะว่างงานนะสำหรับใครที่อยากจะย้ายงาน หรือจะออกงานช่วงระหว่างนี้อดทนและอดทนและอดทนท่องเอาไว้นะคะคนราศีกันอ่ะจะรู้สึกอดทนไม่ได้ฉันจะไม่ทนละ แต่ดวงบอกว่าให้อดทนไปก่อน ให้พ้นวีคนี้ไปก่อนนะคะ
ครับ
อดทนไปก่อนเพราะคุณมีเกณฑ์จะว่างงานนะคะ การเงินก็ไม่ดีเลย โอ้การเงินมันก็เงียบเงียบเหงาเหงามันลื่นไหลออกมาช้า แต่ความรักดีนะ คนราศีนี้คุยกัน2คำเถียงกัน3คำก็ยังดีนะ
อืม
ยังดีกว่าไม่ได้คุยกันเลยนะคะ
ครับ
สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสภาพจิตใจมากกว่า อย่างอื่นไม่เท่าไหร่ ถ้าสำหรับบางคนที่มีเกณฑ์ที่จะเป็นโรคร้ายหรือโรคอะไรหนักๆ ให้รีบไปตรวจไปรีบไปรักษานะคะ อย่ารีรออย่าช้าค่ะ มีโชคไหมราศีนี้มีโชคค่ะ ราศีอะไรเอ่ย
ราศีกัน
ค่ะ ให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพระองค์ใหญ่ๆนะคะ
อืม
หรือสถานที่ราชการก็ได้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะ ให้ไปขอค่ะ คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเสริมบุญตัวเองนะคะ ก็จะมีโชคลาภค่ะ
เลขนำโชคของราศีกันได้แก่เลข541076นะครับได้แก่54ต่อไปเป็นราศีตุล
ค่ะ ราศีตุลราศีกระตาช่าง ค่ะ
ครับ
ราศีตุลเขาบอกว่าคนราศีตุลเอ๊ะเป็นยังไงนะคนมีแต่ความเครียดนะช่วงนี้
ก็เพิ่งจะผ่านโควิดก็ มันทำให้คนเครียดอยู่แล้วล่ะ
มีแต่คนเครียดอะค่ะ ต้องบอกก่อนราศีตุลนี่ก็เขาเจอศึกหนักใหญ่มาหลายปีแล้ว
ครับ อืม
แต่ช่วงระหว่างนี้คนราศีตุลเครียดนะคะ ต้องบอกก่อน เครียดหรือคุณจะได้รับความกดดันจากคนรอบข้างประมาณนี้ เขาดันมาคุณก็ดันไปสิคะ กลัวอะไรคะ การงานดีค่ะ รีบขยันหน่อยนะ จะได้ตังค์ หาเงินได้จากงาน งานที่คุณทำทำไปเถอะค่ะ ทำแล้วดี ทำแล้วมันเกิดผลดีในอนาคตข้างหน้า มันหมายถึงเงินทองด้วย ความรักดีนะคะ ดีถ้าจะอ่านตรงๆนี่จะว่าไหม
อืม
มันดีตอนที่คนมีตังค์นี่แหละ
อืม
ไปแปลความหมายเอาเองเนาะ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบลำไส้ค่ะ บางคนขับถ่ายไม่ดีก็ให้ไปดูเอาเนาะ
ลำ
ลำแล้วก็ไส้ นะคะ แล้วก็ระบบกระดูกข้อต่อยาวๆ
อืม
ราศีนี้มีโชคลาภนะคะ ราศีนี้มีโชค
ครับ
แต่โชคลาภนี่เห็นเด่นชัดได้จาก1พระราหู2สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชา ถ้าใครสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาอยู่เดิมๆมีเซนส์มี sixth sense ตรงนั้น ซื้อไปเลย
อืม
มีโชคลาภค่ะสำหรับคนราศีตุล
ครับ เลขนำโชคของราศีตุลได้แก่เลข301527นะครับ
ค่ะ ราศีพิจิก
301527ราศีแมงป่อง
คนราศีนี้ให้ระวังสุขภาพอันดับแรก <laughs> อ่านเสียก่อนเลย <laughs> คือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะราศีแมงป่องเนี่ยสุขภาพเนี่ยได้แก่คนที่มีเกณฑ์อยู่แล้วเกี่ยวกับโรคความดัน หัวใจ หลอดเลือดไขมันคอเลสเตอรอลแถมให้อีกโรคเบาหวาน เยอะ
มาเป็นแพ็กเกจ
มันเห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วบางครั้งมาแบบฉับพลัน
โอเค
ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะการงานยังต้องอดทนและอดทนและก็อดทนค่ะยังต้องใช้ความอดทนอยู่เสมอนะคะการเงินเห็นค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะแต่ถ้าคนค้าขายก็ยังถือว่าดีได้ค้าขายได้เงินมาหมุนเวียนบ้างนะคะสำหรับคนที่ค้าขายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักบางคนนี่มีเกณฑ์จะห่างกับคนรักคู่ครองนะคะหรือไม่คุยกันอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยคุยกันบรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สุขภาพให้ระมัดระวังเมื่อกี้บอกไปแล้ว1โรค2โรค3โรค4โรคอีกอย่างหนึ่งแถมให้เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย อารมณ์คุณแปรปรวนมันก็จะทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยมันเสียหายหมดเลยนะคะ
ครับ
โชคลาภมีนะคะ แต่มีโชคลาภแปลกอ่ะ มีโชคลาภค่ะสำหรับคนราศีนี้
ครับ
ค่ะโชคลาภมีนะคะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนๆ เหมือนกันเป๊ะเลยถ้าเกิดว่าสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้วมี sixth sense เนี่ยก็จะมีมาตรงนี้คุณจะเห็นตัวเลขหรืออะไรก็แล้วแต่จะมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจเอง
ครับเลขนำโชคของราศีพิจิกได้แก่6 7 1 4 2 5
ออกไปแล้ว
6 6 7 1 4 2 5 6 7ออกไปแล้วเอาไว้
ชักหนาว
ราศีต่อไปราศีธนูนะครับ
ค่ะคนราศีธนูนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าใครที่ เป็นคนที่มีอาชีพค้าขายหรือคุณทำการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเงินถือว่าดีค่ะนะคะ แต่บอกก่อนเลยเกี่ยวกับเรื่องของงานจะได้รับความกดดันจากเจ้านายและคนรอบๆข้างดันมาเราก็ดันไปไม่ได้ไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ดีต้องอดทนนะคะเดี๋ยวจะผ่านไปได้เห็นค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะราศีนี้ใช้จ่ายเยอะมากกระเป๋าตังค์รั่วเงินมา100หมดไปพันเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ให้จ่ายรั่วเยอะนะคะ คนรักคู่ครองเป็นยังไงที่เห็นเด่นชัดถ้าราศีนี้ทำงานกับคนรักคู่ครองถือว่าดีจับมือกันช่วยกันทำมาหากินดีค่ะ นะประมาณนี้เอาเงินให้คนรักคู่ครอง เก็บดีกว่าไหมช่วงเนี้ย มันจะน่าจะเป็นทางรอดนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีค่ะ สำหรับคนราศีนี้มีโชคลาภนะคะแต่โชคลาภของคุณน่ะมันเหมือนมักจะมาหรือได้จากความเสียหาย แต่มีโชคค่ะแต่ที่เห็นเนี่ยแน่ๆงานมีโชคจากงานแน่นอนนะคะเลขนำโชคค่ะ
เลขนำโชคของคนราศีธนูได้แก่เลข884745ครับ884745ชาวราศีมังกรหรือมักกร
ค่ะคนราศีมังกรนะคะ บางท่านต้องบอกก่อนเลยว่าต้องบอกบางท่านและมีเกณฑ์เพราะว่าแต่ละคนทำอาชีพไม่เหมือนกันถ้ารับราชการมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะอาจจะไปนั่งเก้าอี้ที่สูงขึ้นอยู่ชั้น2ย้ายไปชั้น3ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
<laughs> เลื่อนชั้นเนี่ยอยู่ชั้น3ไปชั้นอ๋อชั้น 4ชั้น 5 โอเค
ชั้น 2ไปชั้น 3มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงระหว่างนี้ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นโอกาสจังหวะดีๆมันเป็นช่วงปังๆของคุณคุณก็ขยันมากช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องของงานมันเหมือนกับกำลังทำผลงานยังไงไม่รู้
เดี๋ยวย้ายไปอยู่ดาดฟ้า อืม อืม
นะคะการเงิน รายจ่ายมันเยอะนะแต่รายรับเนี่ยมันยังไม่มีอะไรแน่นอน ที่แน่ๆรายจ่ายอ่ะมันเยอะแน่นอน
อืม โอเค
คนรักคู่ครอง คุยกัน2คำก็เถียงกัน3คำ คุณไม่มีทางที่จะชนะเหตุผลของแฟนคุณไปได้หรอก
โอเค
ประมาณนี้เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะให้ระมัดระวัง ควบคุมอารมณ์และจิตใจให้ดีชอบเพ้อหรือใจลอย
อืม
ประมาณนี้เนาะโชคลาภนี่เด่นชัดเห็นมาในเรื่องของงานค่ะหรือผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้ถ้าอยากเสี่ยงโชคให้ซื้อกับผู้ใหญ่ที่เคยซื้อก็ได้ที่เคยอุดหนุนเคยอุปถัมภ์เคยช่วยเหลือสมมติซื้อกับคนนี้เคยถูกกับคนนี้
อืม
และอายุมากกว่าไปเลย เลขนำโชคค่ะอาจารย์
ราศีมังกรได้แก่เลข38 95 21
ค่ะมาต่อกันที่คนราศีกุมนะคะคนราศีกุมเนี่ยช่วงระหว่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะเหตุผลเยอะ
อืม
พูดเยอะบ่นเยอะเครียดเยอะ <laughs> มันหลายอย่างมันเครียดเยอะนะคะมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็เป็นที่รักของคนทุกคนหมายถึงทุกคนจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณยังต้องดูแลคนอื่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเหมือนกันยังต้องใช้เหตุและผลมาคุยกันนะคะอย่าใช้อารมณ์การเงินเป็นยังไงโอ้ต้องบอกเลย การเงินนี้ใช้จ่ายเก่งมากนะคะคนรักคู่ครองดีค่ะเงินมาก็ดีละค่ะแล้วก็ช่วงระหว่างนี้ก็ยังถือว่าดีถ้าบางคนมีการปรึกษาหารือกับคนรักคู่ครองเนี่ยถือว่าคนรักคู่ครองเนี่ยให้คำปรึกษาที่ดีสำหรับกับคุณได้นะคะ สุขภาพของคนราศีกุม ให้ ระมัดระวังเขาเรียกว่า โรคใจอ่อนโรคใจง่าย ประมาณนี้นะคะระวังจะเสียกะตัง
อืม
โชคลาภมีไหมโชคลาภไม่มีเนาะต้องบอกก่อนราศีนี้โชคลาภมันมาน้อยนิดเหลือเกิน เลขนำโชคค่ะอาจารย์
ได้แก่เลข70 64 63 70เป็นราศีสุดท้ายราศีมีน
ราศีมีน
มีนครับ
ราศีมีนนะคะ
ครับ
บางคน ที่ตกงานอยู่ก็ยังต้องตกงานต่อไป มีเกณฑ์จะว่างงาน บางคนที่มีงานทำอยากจะออกงาน อย่าเพิ่งออกงานนะมันหงุดหงิด
เพราะมีเกณฑ์จะว่างงาน
เพราะมีเกณฑ์จะว่างงาน ว่างจริงๆนะไม่ได้บอก ไม่ได้ล้อเล่นนะ ว่างจริงนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน ให้หาอะไรทำไปก่อน อย่าอยู่ว่างๆนะคะ หาอะไรทำจะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะคะ การเงินดีค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไปจับทางการค้าขายอะไรก็แล้วแต่ การเงินจะไหลเข้าดีนะ จะได้จากสติปัญญาของตัวคุณเอง ความรักเป็นยังไง ความรักกับคนรักคู่ครองเนี่ย เถียงกัน เรียกว่าซัดกันคนละหมัดสองหมัดสนุกไปเลยเนาะ ประมาณนี้ แต่ถ้าคุณ เอาสมองมันสมองคนรักคู่ครองคุณมาใช้เกิดประโยชน์เนี่ย มันก็ดีนะ เขาสามารถชี้ช่องรวยคุณได้นะคะ สุขภาพ ของคนราศีนี้ให้ระมัดระวังหน่อย เกี่ยวกับเขาเรียกระบบประสาท ช่องท้องระบบลมในร่างกาย
เลขนำโชคราศีมีนได้แก่23 31 40 23 31 40ครับ
ค่ะ ว่าไงคะอาจารย์
ไม่เป็นไรครับก็ฟังอาจารย์ก้อยพูดแล้วพอดีมองพระราหู
ค่ะ
นะครับ
สวยไหมคะพระราหู ท่านอยากมาออกรายการด้วย ค่ะ
ก็เลยต้องเอาท่านมาท่านบอกต้อง
ท่านใด ต้องบอกว่าท่านใดชอบอยากมีโชค คุณแคปหน้าจอ คุณเอาท่านไปขยายขึ้นเป็นโปรไฟล์ โชคลาภ
อธิษฐานเลย
มีจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่น โดยปกติจะไม่ค่อยมีคนเห็น พระราหูของอาจารย์ก้อย
เฉพาะคนที่มาในงานนั้นจะได้เห็น
อันนี้พระราหู ค่ะ อันนี้คือพระราหูหน้าเทพนะคะ เพราะอาจารย์ก้อยมีหลายองค์ค่ะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์
อาจารย์ก้อยปิดท้ายครับมีอะไรจะปิดท้ายกับท่านผู้ชมมั้งครับ
ไม่มีค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับทุก12ราศี
ค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับพวกเราสองคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ